สวัสดีครับ ผมอั้ม GameStrategies นะครับ Strategy ดีจากเกมเมอร์สู่เกมเมอร์นะครับผมวันนี้จะมาพูดเรื่อง Starship Token ว่ามันจะมีผลยังไงทำไมถึงอ้ำถึงบอกว่ามันสำคัญขนาดนั้นนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่า Starship Token เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะได้ feat แบบไหน ซึ่ง feat แบบไหนเนี่ยจะมีผลต่อเวลาที่ใช้น้อยลง และทรัพยากรที่ใช้น้อยลงทั้งหมดในระยะยาวในการเล่นหรือการเข้าไปในโลกของ Starship นะครับผม เรามาดูกันนะครับว่า สอง คุณสมบัติของ feat เนี่ย หลังจากถือแล้วเนี่ยมีผลยังไง ซึ่ง หนึ่ง คือเวลา สอง คือ cost ในการบินแต่ละครั้ง นึกภาพออกไหมครับว่าการเล่นการเล่นเกมใน Starship ทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องมีจุดที่สำคัญที่เราควรที่จะบริหารให้ดีที่สุดก็คือ หนึ่ง เวลา เวลาทุกคนมีจำกัดครับ แต่เวลาใช้ใช้น้อยลงได้ด้วยการถือเหรียญนี้นะครับ สอง cost ที่เราจะต้องจ่ายไปในการบินแต่ละครั้ง ซึ่งเราบินเยอะมากนะฮะ ถ้าเราเล่นยาวจริงๆ คือบินเยอะมากเนี่ย คือ cost เนี่ย ถ้าตัดตั้งแต่แรกเนี่ย มันก็จะตัดไปหมดเลยในระยะยาว ซึ่งพอมันคำนวณออกมาแล้วเนี่ย ในตัวเวลากับระยะยาว แล้วก็ cost ในระยะยาวเนี่ย มันจะมีผลมากๆนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นทาง Developer หรือตัวโปรเจกต์ Starship เนี่ย ได้ทำตัว Smart Contract ของเหรียญเนี่ยในการเก็บ tax สำหรับเป็นผลประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการจะเล่นในเกมจริงๆ ต้องการจะอยู่อยู่กับเขาจริงๆในโปรเจกต์ Starship หรือเป็นผู้เล่นตั้งแต่เฟสหนึ่งจนถึงเฟสสี่จริงๆเนี่ยให้มีผลประโยชน์แบบไหนนะครับ ก็คือการถือเหรียญ Starship ไว้เนี่ยถ้ามีเกิดการซื้อการขายเกิดขึ้นเนี่ยเราจะได้เหรียญเพิ่ม เราจะเห็นว่าเวลาเราซื้อเหรียญ Starship เนี่ยเราจะต้องจ่าย tax สิบเปอร์เซ็นต์ หรือกด slippage ในการ swap เนี่ยอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เราถึงจะสามารถกดซื้อหรือกดขายได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยคือจุดสำคัญมากๆนะครับผมทั้งเราเนี่ยที่ได้ความสามารถในการบินแล้วเนี่ยเราก็ยังมีเหรียญเพิ่มขึ้นจากคนที่ซื้อเข้าหรือซื้อออกด้วย มันจะทำให้คนที่ต้องการผลประโยชน์แบบชั่วคราวหรือที่ไม่ต้องการเล่นในเกมจริงๆเนี่ยจะต้องจ่ายจะต้องเสีย tax และ tax เนี้ยจะเอาไปทำให้เกม ดีขึ้นแล้วก็ทำให้คนที่ถือเหรียญเนี่ย ได้เหรียญมากขึ้น หรือมีสินทรัพย์มากขึ้นนะครับทำไมอ้ำถึงมองว่า Starship จะเป็นเกมระยะยาวได้นะครับผม ซึ่งจุดที่มันสำคัญจริงๆ ในการที่ทำให้เกมเป็นระยะยาวได้เนี่ยก็คือความดึงดูดความน่าสนใจในแต่ละเฟส แล้วก็การ adding value หรือการทำให้เหรียญเนี่ยที่เป็นหัวใจของเกม คือเหรียญ earn ที่ชื่อว่า Kyanite Gas สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยที่ผมได้รู้จาก Developer ก็คือ Kyanite Gas จะไม่ใช่ stable coin ในความหมายของผม ที่เข้าใจก็คือจะไม่ใช่ Oracle มันจะแตกต่างกันยังไงก็คือทาง Developer อ่ะเขาตั้งใจว่า Kyanite Gas เนี่ยตามหลักแล้วในมุมมองที่เราเป็นผู้เล่นนะครับ ถ้า Kyanite Gas เนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้น มันดีต่อทุกคนแน่นอนถูกต้องไหมฮะ มันจึงไม่ควรเป็น stablecoin ในมุมมองของ Developer นะครับผม ซึ่งยิ่งแพงก็จะหมายถึงยิ่งมี value นะครับผมสำหรับคลิปต่อไปผมจะพูดเกี่ยวกับ Kyanite Gas หรือที่เรียกกันง่ายๆว่า Tokenomics ในเกม หรือระบบเศรษฐกิจในเกมนะครับ ซึ่งแตกต่างจากเกมอื่นพอสมควรแล้วมีความน่าสนใจ อยากให้เพื่อนๆติดตามกันนะครับผม ยังไงฝากคลิปต่อไปด้วยครับ ถ้ายังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง GameStrategies ด้วยนะครับ พวกเราตั้งใจรวบรวมข้อมูลเหล่านี้ด้วยความยากมากนะฮะ เราใช้กำลังหลายคนมากกว่าจะสรุปออกมาให้เป็นซีรีส์นี้ได้ ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ